งานคุณก็
เฮ้ย เฮ้ยน้องเนาะ
โอ้ย
ตาย
<laughs> ป๋าเจาะ
มาเจออีกแล้ว
ไม่ว่ะ
จากแค่ว่าที่ใส่หุ่นจากว่าปันจอว่ะ
เป็นไงเหตุการณ์
เหตุการณ์ก็อยู่อย่างนี้เลย
ไปเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้
กำลังกุย ปิดน้ำกำลังปิดน้ำอยู่งั้น
เอาคันน้อยไปเฮ็ดหยังแหน่เว้าให้ฟังแหน่
เออน้อย
เอาขี้เล่นออกจากข้างหน้า
คันน้อยติดลมบ่
บ่
แม่นบ่ คือขี้ตมเต็มเบาะคั่น
คุณบอก สมรูด
คน
บ่
แล้ว
โอโซตก
มันพุดเอาพุดเอาเนาะตอนฝนตกนั่นพวกเอาพวกเอาโอ้
อ๋อคันเล็ก เดินลงไปฝั่งไหนเนี่ยคันเล็ก
โดนคนออกไปเลยคนไป
เดินอ้อมเข้าสวนยางโอ้ขนไปลงพุ่น
เออ
พอไปลงพุ่นกะ ย่างเข้าไปเอาไม้ติ
ไม่แบกตาม คนแบกไม่ตาม
คือเห็นห้อยเขามาเลิกๆ
ก็มาเปิดน้ำเด้มาคุด
นี่แหละอยู่ใต้ขั้นมือขั้นนี่แหละ
คุดในเก่งทางเก่ง
ขุดไอ้ พวกขี้เล่นออกจาก
บ่แม่นห้อยลงมาพี่แหมห้อยลงมาหาหม่องที่ติดแหม
มาเปิดน้ำ
เปิดน้ำ
คือห้อยเละๆซั่นเด้ข่อยว่ามันคันน้อยติด
บ่
วิติดดูเดือด
ดูเดือดมิ
โอ้ดูเดือดตินี่ ทั้งวันเลยบ่นี่
ไปทั้งวัน โอ้พลาดแล้วเองพลาดแล้ว
โอ้เสียดายเสียดาย
พลาดแล้ว
พลาดช็อตเด็ดเลยครับ โอ้
เอามุนกันจนตอนฝนตกตียังคักเลยวะ
เป็นอย่าง
โอ้ย
น้ำมันไหลลงมา
น้ำมันทังมาแต่พุ่นเนาะ
ได้
มันจะท่วมรถอ่ะ
มาตามต้นดิ
เครื่องบอกโจ๊กเครื่องหยังแม่นบ่ห้อยขุดแม่นบ่
เอ้ยมุนไปกุยกันได้อยู่คือสิคักวะ
ปั้นให้มันออกทาง
ตามมานั่นแล้ว จกซ้ายจกขวาคนนึงก็โกยซ้ายโกยขวาจน
ไม่โก้มาท่านใจตนลงว่าโกย
โตลงไปโกยเลยว่าถึง น้ำจะท่วมรถแล้ว น้ำมันทั้งมาแต่ปลายอย่าง
มันเป็นหยังบ่รถได้ติดเครื่องบ่คันติดลม
ติด
บ่เป็นหยังแม่นบ่
บ่
ได้ลองดึงกันไปนี่
ดึงแล้ว
บ่แล้วยับไปประมาณนี้วะเม็ดหนึ่งนะ
แม่นอยู่บ่มันคืออยู่คือเก่าอยู่
วิ
บ่ขยับแล้ว
ไปไกลเติบนี่
อ๋อได้ดึงกันอยู่ ขยับมือละ
ละเม็ดก็
50 เซน
เพราะว่ามันต้องเอาดินออก มัน เพราะว่ามันอืดขึ้นมาดินมันปูดขึ้นไอ้ใต้
โอ้ย แต่คนลงไปโอ้ยดึงขาชักขาบอกอ่ะ
ท้อง
ดูดไหม
หยุดภารกิจตอนไหนนี่
ฝนเศร้านี่แล้วซ้ำฝนเศร้านี่แล้ว
อีมาทันนี่
ฝนบักแห้งได้ติช่วงบ่าย
นะ
ช่วงบ่ายฝนบักแห้งเลยบัดนี้
เอ้ยตำ
กับเบิ่งมา
ฝ้าหัวแล้ว
เนาะเบื้องน้ำเต็มหมดเลยเนาะ โอ้ดูสิครับน้ำเต็มเหมือนเดิมเลย โอ้
ตกไม่น้อยนะ
มัวแต่ไปงานขาวดำมาเลยพลาดช็อตเด็ดป๋าเจาะเลย
มาเจอยังเปล่ามาเจอขึ้นก้อนเลย
เดี๋ยว โอ้ว่าเดี๋ยวขึ้นก้อนบ่ให้บ่เห็นแล้ว
ไปยูทูบเห็น
เดี๋ยวพี่ซื้ออีกว่าที
ไปบ่ขึ้นเลยวะเด้อไปน้อยหนึ่ง
คันน้อยโซตกนี่ใส่ง่ายบ่
นะยกใส่เลยเหรอ
มันย้อนแห้งโพด ต้องตักออก
รถคันน้อยนี่รถนายกติ
รถเจ้าของแล้ว
พอแล้ว
เอาแม่นบ่
ของนายกสีม่วงตัว
อ๋อ เพราะว่ามันรถนายก โอ้ที่ไหนได้รถของทีมงาน ฟ้าบันดาลก่อสร้างนี่เองครับ ทีมงานเรื่องเบิร์ดนี่มีรถไมคโครจะคัน
ก็นี่
หาเสียทัด
สี่แล้วห้าหก
ฮะ
หน่อย
หก เจ็ดผลแล้วขายไปแล้ว
เอา
อันหนึ่งอยู่พุ่นเด้
คันหนึ่ง
ที่จอดเอาที่จอดอยู่น้ำกับมู่นั่นก็มีนะ
เออ
อยู่ไอ้
เอออยู่บ้าน
ทะเลสวนเด้
ขายไปแล้วตัวนั้นขายไปแล้ว
เออ
เออ
ขายไปแล้ว
เอ๊ะ
รวมจะขั้นก่อน
หกคัน
เดี๋ยวยาหกนี่นะ
หก ตัวใหญ่อยู่นี่สี่
เออ
เราเอาตัวน้อยมาอีกเป็นห้า
ตัวบ้านอยู่บ้านตัวหนึ่ง
ตัวอันตักไม่ใส่รถนะ
เออ เออ
อ๋อ โอ้หกคันเอามาแล้วห้า คันน้อยผู้ใดครับ
นี่
เอาพ่อแม่นเจ้าสิ
บัว
โอ้นึกว่าป๋าจอครับเสียทัดคนครับ
บัวครับ ทำบ่เป็นดอก
ได้อีหยังอย่างนี่
เอา
ดังไฟฝิงครับ
เดี๋ยวข่อยสิออกเดี๋ยวข่อยสิกลับออกมาเด้อ
อืม
ข่อยมีเนื้อข่อยมักไว้อยู่ข่อยสิเฮ็ดแดดเดียว
เออคือบ่
มันบ่มีแดดเดียว
โอ้
มันบ่มีแดดบ่เป็นหยังดอก
เดี๋ยวมา
น้ำมาย่างได้เลยมันดอกแดดดอก
เนื้องัวนี่ล่ะ
เออ
แต่ว่าหม้อข่อยอยู่ไสบัดนี้
เออนี่
เอาหม้อมา
อือ
ได้หรอ
เด้อ
มันค่าหยังขันค่าก็เอาไว้ก่อน
ผู้ใด
บ่ได้ค่า ที่ใส่วะ
นี่ละวะนี่แหละรถบ่จำแล้วเอาบ่ฮู้เด้
นี่
เออนั่นนะ
ได้ล่างดอกเอ้า
เก็บหม้อไปก่อน แบ่งกันอยู่แบ่งกันกิน ทีม
อยู่ร่วมกันอีกเดือนอยู่
อยู่กันนะอีกหลายเดือน
ได้ปลาป่ะนี่ได้ปลาป่ะ
บ่
บ่
สงสัยจะอยู่กันยาวๆ
ขั้น200นี่ล่างไปนี่
มาล่างแล้วฝนตกครับ
โอ้บ่ โอ้
เอ๊ะจังสีมันเอาเป็นมะเปื่อนเลยเด้อ
แสดงว่า ฝนแรงเนาะสะอาดเลยนึกว่าล้างไว้แล้ว
นี่
บ่แรงจังไหนเบิ่งน้ำเนี่ย
มันไอ้
คนกันน้ำจน
เบิ่งแต่ไอ้
เออ ปิดน้ำขนาดไปโกยจนเอามือไปโกยจนมือแตกหมด
กี่เออนี่มันยังไหลมาเนาะ
มี วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังมี สอง เสี่ยใหญ่ๆโทรหา บอกว่าอยากจะมาช่วยเหลือเกินเห็นดูในคลิปแล้วดุเดือดมาก
เออ Yes. Yes. โอ้ดูเดือด เดือดมากเลย
คนหนึ่งนี่เสียแบงค์
เออ
ท่าทรายทรัพย์ทรายทอง
เออ
เป็นเจ้าของท่าทรายอยู่ชุมพลบุรี
เออ
อยากเห็นว่าดินมันเลนอยากจะเอาเรือเนี่ยมาช่วยดูดออก
เออ
<laughs> อีกคนหนึ่งนี่กำนันสมนึก
เออ
อยู่ ภาคกลางนู่นแหละ
เออ
บอกว่าถ้าเกิดยังไงก็ เดี๋ยวผมไปช่วยนะ
สบาย
นี่จบวันนี้ก็8 วันเข้าพรุ่งนี้ก็วันที่9แล้วนะ จะเอายังไงนี่
เรื่อยๆไม่รีบ
แผนการมืออื่นเป็นไงบอกให้ฟังมึง
การอื่นขึ้น
เบิ้งสถานการณ์ฝนก่อน
ไม้ไม่ต้องแล้วเต็มเลยไม้ <laughs> ขุดไปตรงไหนก็เจอแต่ไม้
มันใส่เลยว่าหลักขุดพอนะ
แต่อันนั้นรถนั่นยืนถึงอันนั้นตัวนั้น
เจ้าไปเอาดินแห้งมาเด้เนาะแม่นบ่ ขุดเวียงมาติ
ดึงมาไม่ยุบเลย
โยนมา
นั่นยืนดึงวันนั้นไม่ยุบเลย
อ๋อ แสดงว่าเริ่มเห็นช่องทางแล้วกัน ก็ขุดเล่นออกเอาดินแข็งว่างไปยางไปหาเลยสิบ่ดีซะบ่
บ่มันบ่มี
มันบ่มีดินแข็งเลย
มันมีดินแข็งรับ เฮา เอาที่เอาดินแข็งไปโป้คือบ่ให้ดินข้างล่างมันช้ำ ดินตัวพื้นมันช้ำ
นับจาก
บ่ให้พื้น
นับจากระดับที่มันเล่นๆเนี่ยที่มันท่วมรถจนนี่ลงไปนี่กะว่ามันจักเมตรนี่มันสิฮอดดินแข็งมีบ่สิพ้อดินแข็งบ่
บ่เคยกินสุดเลย
จิ้มจนบ่เคยประกาศจิ้มจนชันยันชักพุงกีบ่ได้วะ
เคยจิ้มเบิ่งแล้วประมาณได้จักเมตร
จำเหรอ
5-6 เมตรหมดแล้ว
5-6 เมตรยังบ่พ้อดินแข็ง โอ้โห
ขนาดจกลงไปจากไอ้ที่ติดนั่นน่ะตีนิดก็เม็ดกว่า2 เม็ดแล้วเนาะ ลงไปอีกมิดปุงกียังบ่เจอน่ะ
นี่ขันรถบ่ยืนเทิงไม้นี่ มีโอกาสลงไปอีกเด้เนาะ
ลงไปอีก ว้า
ป๋าเจาะจัดให้ ตอนนี้ เรียกได้ว่า ชื่อเสียงเรียงนามครับ โด่งดังเหลือเกิน
โด่งดัง
งัวเล็กน้อย
อีนี่บ่ เด็กน้อยอยู่บ้านถามแซวซาเลยติ
ไปใส่มีแต่คนทักเลย โอ้
เขาทักว่าหยัง
ขึ้นยังขึ้นยัง โอ้ย ตามอยู่เด้ ถึงแล้ว
เออ
ป้าดดังคักเลย
โอเคเดี๋ยวผมไปหาเนื้อก่อน มีแนวแก้ไป เดี๋ยวหามาอีกดอก เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ